มาเบิ่งกันครับเพื่อนๆครับ หอยทากครับ ก้านมะละกอครับ เป็นอาหารของหอยทาก หล่นลงจากต้นเพียงมือเดียวครับผม เกียบหมดเลยครับ โอ้ยบ่แม่นน้อยๆเด้ครับจำนวนหลาย ที่เกาะ เกาะตามใบไอ้ของมะละกอครับ ใบมะละกอที่ร่วงลงมา ใส่บักฮุ่งมื้อวานนี่ครับ ก้านมันร่วงลงมา พอร่วงลงมาได้มือเดียวเท่านั้นละคืนเดียวครับ มาเบิ่งบัดนี้ เต็มเลยครับพุ่นนะ โอ้ยอยู่ก้านก็มี พุ่นนะเบิ่งหน่อยๆเด้อครับ พุ่นนะข้างใต้ก็มี ตัวน้อยตัวใหญ่ มาหมดครับพุ่นนะ เป็นหมู่ใหญ่เลยครับผม ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ